ตกใจ
ดูหมา
ดูอาการดูมั้ง
ไอเนี้ย รักษาตัว เลยนะครับงานนี้ก็คือต้นบิโอนี่ก็คงต้องให้แกผักแล้วอันนี้ แล้วผมก็จะทำทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมตรงนี้ รวมกับน้องๆลุยกันต่อ แต่เราเราก็ไม่ไม่นึกว่ามันจะ ออกมาเร็วขนาดนี้ นะครับ ใช้เครื่องมือเข้าไป มันก็ได้แค่จังหวะนึงเพราะว่าพอเข้าไปปั๊บมันก็จะพยายามเลื่อยลงไปอีก เราก็จำเป็นเราพอเครื่องมือไปปั๊บจับตัวงูพอจับปั๊บมันขึ้นมาขึ้นมาเลย ไอเนี้ยคือ คือความเสี่ยงในการทำงานที่เกิดขึ้น แต่วันเนี้ยก็เดี๋ยว เราหาเดียวอ่ะ คือ อยากให้ดีก็เป็นไง ตอนนี้คือบอกไม่ได้ แป๊บนึงนะผมผมข้อทำสมาธินิดนึงมือช็อกกันหมด
คือเมื่อกี้ตกใจกันหมด
ไปปั๊บไปโรงพยาบาล ถ้าเรา แผลมี
ว่ายืนนะ รอไว้
โอ้เป็นแผลฉีกเลย
เยอะ
รอไว้รอไว้ ให้ขึ้นอีกให้ขึ้นอีก
ไม่เอาเจ็บตาด้วยไหมอันนี้
มีเลือดมีเลือดด้วย ขึ้นมาขึ้นมา
ชัดเจน
อีทว่างอีทว่าง
เยอะมาก พยายามเดินอย่าอย่าอย่าเดินนะครับ
อย่าเดินอย่าเดิน
พยายามนิ่งนิ่ง
เจ็บเต็มทนเลยนี่ ของเลย เบา
เบา
ๆล็อก
ล็อก
ไม่ไม่
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังปั๊บปั๊บไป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  ไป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 ปันปัน
ได้ไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาครับ
มีเส้ที่ห้างด้วยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวทำให้นะ
โอเคไปไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกดกดลุงกดลุง
กดลงกดลง
กดลงขึ้นมือเลยกดลงขึ้นมือเลย
มีเส้เยอะเลย
ยัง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  ต้นตัวใหญ่มาก
ไม่ไม่เอาไปได้ได้ ปลาก็มีแพ้นะ
ปากปากปาก น่าจะทุกไม้เมื่อวาน
เอาไปพาพาไปข้างนอกไปทางไหนได้
ไปทางไหนทางทางไหนวะ
อย่างเห็นต่างฟ้าต่างแจ้งต่างต่างว่า
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวก่อนลงพื้นแป๊บเดี๋ยว
ก่อนนะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยว
ไอ้ผีก็จับจับตอนนั้นก่อน
จับนักก่อน
เออผีตอนนั้นก่อนเพราะมันเจ็บมันเจ็บ
ไปไปไปโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
วาง
ใจเย็นใจเย็น
ไปนะไปนะ
นี่ครับแผล
ครับถอยถอยก่อนครับ ถอยก่อนถอยก่อน
พยายามยืนนิ่งๆอย่าขยับครับ
ทุกคนนี้
ต่างนี่อยู่ด้วย มันลุดตาลิน